ทีนี้ก็มาถึงคำว่า กลหวิวาทะ และคำว่ากลหวิวาทนิโรธซึ่งจะกล่าวไป เสียพร้อมกันในคราวเดียว กลหวิวาวิวาทะก็คือการทะเลาะวิวาท มีความหมายสูง หรือลึก กว่าธรรมดา ที่เรารู้จักกันอยู่ตามธรรมดาเรารู้จักการทะเลาะวิวาทระหว่างบุคคล แต่ไม่เคยรู้จักการทะเลาะวิวาทอันละเอียดอันลึกซึ้งซึ่งเป็นเรื่องในทาง กิเลส ดังนั้นจะต้อง เอ่อ สังเกตศึกษาต่อไป ตามพระพุทธภาษิตที่จะยกมาเป็นตัวอย่างในที่นี้ พระองค์ทรงแสดงไว้ในรูปของปฏิจจสมุปบาทชนิดหนึ่งว่าการทะเลาะวิวาท เกิดมาจากสิ่งซึ่งเป็นที่รัก เมื่อสิ่งซึ่งเป็นที่รักเกิดมาจากฉันทะคือความพอใจ ฉันทะ ความพอใจก็เกิดมาจากสาตะอาสาตะคือความรู้สึกยินดีหรือไม่ยินดี สาตะอาสาตะนั่นก็เกิดมาจากผัสสะคือการกระทบทางอายตนะ ที่ผัสสะนั่นเกิดเพราะอาศัยนามรูป เมื่อนามรูปยังมีก็ยังมีผัสสะ ก็ต้องมีสาตะอาสาตะมีฉันทะมีสิ่งเป็นที่รักแล้วก็มีการทะเลาะวิวาท ถ้าไม่ทะเลาะวิวาทกับคนด้วยกันข้างนอก ก็ทะเลาะวิวาทในระหว่าง กุศลกับอกุศล หรือระหว่างความรู้สึกฝ่ายดีกับฝ่ายชั่วอยู่ข้างใน ดังนี้ก็ได้ จะเป็นการทะเลาะวิวาทในภาษาคน ภายนอก หรือเป็นการทะเลาะวิวาท ระหว่างความดีกับความชั่วในภายใน ก็อาศัยหลักเกณฑ์อย่างเดียวกัน เมื่อจิต ถูกครอบงำด้วยกิเลสเป็นจิตฝ่ายต่ำแล้ว มันก็ต้องการจะทำไปตามอำนาจของกิเลส จิตฝ่ายข้างดีฝ่ายข้างกุศลจะเกิดขึ้นเหนี่ยวรั้งไม่ให้ทำ มันก็มีการทะเลาะวิวาทกันอย่างนี้ ฝ่ายชั่วก็รักชั่วฝ่ายดีก็รักดีจึงมีการทะเลาะวิวาท ถ้าชนะการทะเลาะวิวาท ในภายในในลักษณะอย่างนี้ได้ ก็จะชนะการทะเลาะวิวาทได้ทุกอย่าง สำหรับกลหวิวาทนิโรธคือความดับ เสียซึ่ง ทะเลาะวิวาทนั่น ก็คือการไม่ยึดมั่นถือมั่นในนามและรูปโดยความเป็นของตน จะโดยวิธีใดก็ได้มีอยู่หลายอย่างหลายประการ แต่รวมความแล้วก็ต้อง ไม่มีความยึดมั่น นามและรูปโดยความเป็นตัวตน ผัสสะที่เกิดขึ้นก็ไม่เป็นที่ตั้งแห่งอวิชชาสัมผัส ก็ไม่เกิดเวทนาไม่เกิด ตัณหาอะไรขึ้นมาได้อย่างนี้ ก็ไม่มีการทะเลาะวิวาททั้งที่เป็นภายนอกและเป็นภายใน